เออคุณอาฮะแล้วเรื่องงานเลี้ยงอะฮะ
โอ้เดี๋ยวก่อนก็ได้จ้ะ อ๋อนี่นี่สโกนใหม่ๆจากเตาเลยนะจ๊ะ หนูเคยเห็นสโกนหรือเปล่า สโกนนี่นะจ๊ะเป็นอาหารว่างของชาวอังกฤษเขาไว้รับประทานกับน้ำชา เออแต่ หนูก็ไม่เคยเห็นนะนะ ไม่ไม่ได้ดูถูกนะจ๊ะแต่ว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักสโกนนะจ๊ะ
อืม เผอิญเคยทราบมาก่อนนะคะแต่ไม่ค่อยชอบ
แหม ก็ของผู้ดีอังกฤษนี่คะคุณบูลจะชอบได้ยังไงมันไม่แซ่บเหมือนลาบส้มตำนี่คะคุณบูลจะได้ชอบ
อันที่จริงผมก็ไม่ค่อยชอบไอสโกนอะไรนี้สักเท่าไหร่นะครับคนไทยส่วนใหญ่ชอบอาหารเผ็ดทั้งนั้นนะ นอกเสียจากพวกที่ชอบดัดจริตกินเผ็ดไม่ค่อยเป็นนะ
พี่ชงว่าให้เลนดัดจริตเหรอคะ
เปล่า พี่ชงไม่ได้ว่าเฮเลนพี่ชงว่าคนที่มันชอบดัดจริตเท่านั้นเอง
เออเออเอาเอาละจ้ะเอาละจ้ะเอาละจ้ะโอ้ยนี่ <laughs> สองคนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะอยู่ใกล้กันนี่เถียงกันเป็นเด็กๆทุกทีเลย เออเออลูกเฮเลนลูกพาคุณกระบูลชมบ้านของเราหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
เออ คุณกระบูลอยากชมบ้านของเราไหมล่ะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ
อ่ะคุณชงไม่ต้องค่ะไม่ต้องโอ้ยนี่คุณชงนะคะเขารู้จักบ้านเราทุกซอกทุกมุมแล้วก็คงจะเบื่อเต็มทีอ่ะไม่ต้องหรอกจ้ะอา อาจะพาคุณกระบูลชมบ้านของเราเอง นะคะลูกเฮเลนอยู่เป็นเพื่อนพี่กันนะคะ
ค่ะคุณ
นะคะ เชิญจ้ะคุณกระบูล ที่จริงแล้วเนี่ยนะจ๊ะฉันก็อยากจะให้โอกาสเขานะจ๊ะ อ๋อหมายถึงสองคนนั่นแหละจ้ะ แม้นี่เขาขำเขาอยากจะอยู่กันสองต่อสองในจนตัวซี่ตัวสั่นแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงฉันก็เลยต้องให้โอกาสเขาอะจ้ะ เป็นแม่คนมันก็ต้องอย่างนี้นะจ๊ะก็ต้องให้โอกาสลูกบ้าง
ยังไงก็ไม่ทราบสิคะ
เออทำไมจะไม่ทราบก็คุณเองก็เป็นแม่คนไม่ใช่เหรอคะ ได้ข่าวว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้ว
อืม ค่ะ
เออ นี่เป็น ห้องรับแขกของเรานะจ๊ะ เอาไว้รับรองแขกที่เป็นทางการหน่อย ก็พวกแขกของสามีฉันนะจ๊ะ หรือไม่ก็ใช้เวลาที่ฝนตกหรือว่า winter ที่ใช้สนามไม่ได้ เราก็จะใช้ที่นี่แทน
คุณจัดห้องเก่งนะคะ ถ้าทานจะนั่งสบาย น่านั่งจังเลย
ค่ะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมที่ถูกสั่งสอนแล้วก็สะสมมานะจ๊ะ ก็เผอิญตระกูลฉันเนี่ย ก็มีรสนิยมดีกันทั้งตระกูลเลย รวมทั้งเยเฮเลนด้วย ก็เลยได้เปรียบคนอื่นหน่อย อ้อเดี๋ยวพูดถึงเรื่องแต่งงานเมื่อกี้ยังไม่จบ คุณการบูลแต่งงานมานานหรือยังจ๊ะ
อืม สัก สองสามปีอะค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นลูกก็ยังเล็กอยู่นะ ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้หญิงค่ะ
อืมดีจ้ะ โอ้ยตอนนั้นนะนะ ตอนที่ยายเฮเลนเขามาร้องห่มร้องไห้กับฉัน ว่าตาชงไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนใหม่ โอ้ยฉันก็ร้อนใจแทนลูก ว่าแหมนี่สองคนน่ะนะเขารักกันมาก แล้วก็รักกันมานานแล้วด้วยจนรู้กันไปทั่ว พอได้ข่าวว่าตาชงไปสนิทกับผู้หญิงคนใหม่ โอ้ยฉันก็อดตกใจไม่ได้นะ แต่พอรู้ว่าคุณบูลแต่งงานแล้วมีครอบครัวมีสามีมีลูกแล้วเนี่ย ก็โล่งอกสบายใจค่ะ
ความจริงคุณหญิงกับคุณเฮเลนน่าจะสบายใจได้เลยนะคะ ดิฉันกับคุณชงไม่มีอะไรกัน ไม่เคยมี แล้วก็ไม่คิดจะมีด้วย
โอ้ยแหมนี่ คุณการบูลอย่าเพิ่งโกรธสิคะ ก็ใครล่ะจะไปทำเรื่องแบบนั้น เรื่องบัตรสีแบบนั้นได้ คุณการบูลมีทั้งลูกมีทั้งสามีอยู่แล้วเนี่ยขืนไปทำแบบนั้นมันก็ สามานแย่สิคะ ใช่ไหมคะ นอกจากสังคมจะประณามแล้ว ก็ยังผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาอีกด้วย คุณบูลกลับไปเมืองไทยก็จะไปมองหน้าลูกมองหน้าสามีได้ยังไง นอกจากนี้นะ ตาชงแกก็มีเฮเลนอยู่แล้ว พูดก็พูดนะจ๊ะ ฉันคิดว่าแกไม่กล้ามีชู้หรอก
ค่ะ
<laughs> สังคมเมืองนอกอะหนู เราคนเป็นแม่ก็ต้องยอมรับนะจ๊ะ บางคืนเนี่ยนะเขาหายไปไหนด้วยกัน เราจะถามเขาก็ทำท่าเหมือนกับว่าไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของเรา ก็แต่เรารู้นะ เรารู้ว่าเขาไปไหน กับใคร แล้วตาชงเนี่ยก็ท่าทางสุภาพบุรุษดูแข็งขันดีอยู่ ฉันคิดว่านะ แกคงรอให้เฮเลนเนี่ยจบปีนี้แล้วก็ต้องแต่งงานแน่ เขาไม่ได้บอกหนูเหรอจ๊ะ
เปล่าค่ะ ไม่เคยบอก
ก็นี่แหละจ้ะที่ฉันอยากจะเตือนหนูอย่างผู้ใหญ่เตือนเด็ก ฉันได้ข่าวว่าหนูน่ะ ไปเที่ยวกับนายชงเนี่ย หลายประเทศ ก็เลยเป็นห่วง ชงเนี่ยนะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ช่างเอาใจใครเห็นใครก็ชอบ ฉันก็กลัวหนูจะอดเผลอใจไม่ได้ อ่ะอ่ะไม่ต้องเถียงจ้ะ ฉันรู้ว่าหนูอ่ะเป็นคนที่มีสามีแล้ว แต่ว่าของ อย่างนี้นะ บรรยากาศต่างแดนเนี่ยมันอาจจะทำให้อดเผลอไผลไปไม่ได้ แต่ฉันอยากจะให้หนูเนี่ยจำเอาไว้อย่างหนึ่ง ว่าตาชงกำลังจะแต่งงานกับเฮเลน แล้วหนูก็มีครอบครัวแล้ว ถ้าเกิดพลั้งพลาดขึ้นมามันก็เป็นเรื่องใหญ่นะจ๊ะ ไอ้ที่แล้วมาเนี่ยก็ขอให้มันแล้วมันไปเถอะจ้ะ แต่ขอให้มันจบลงแค่นี้
นี่คุณหญิงดูถูกดิฉันมากไปแล้วนะคะ ดิฉันไม่เคยคิดเลยต่ำๆอย่างนั้นเลย แล้วคุณชงก็คงไม่คิดเหมือนกัน
แน่ใจนะว่าไม่ได้คิด ไอ้ของพวกนี้มันจับมือใครดมได้มีคนอยู่สองคนเท่าที่รู้ที่จะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
หยุดนะคะคุณหญิง
หยุดก็ได้ถ้าเธอจะหยุดยุ่งกับแฟนของลูกสาวฉันสักทีหนึ่ง ลูกสาวฉันน่าสงสาร ซื่อบริสุทธิ์ไม่มีทางที่จะทันเกมไก่แก่แม่ปลาช่อนอย่างเธอได้หรอก
คุณหญิง
ถ้าทางเธอนี่คงจะเชี่ยวชาญเรื่องอย่างว่าไม่ใช่เล่นใช่นะลูกสาวฉันจะแพ้ราบคาบแน่นอน
คุณหญิง
ปล่อยนะเจ้าช่อง
ผมยืนฟังคุณอาพูดอยู่นานแล้ว ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าคุณอาคิดยังไงกับผม ผมเอ็นดูเฮเลนมาโดยตลอด และนับถือคุณอาอย่างญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณอาจะกล้าใส่ร้ายผมแล้วก็คุณบูลแขกของผมถึงขนาดเนี้ย ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ผมไม่มีวันที่จะมาเหยียบบ้านนี้อีก ไปกันครับคุณบูล
เดี๋ยวพี่ชงอย่าไปไปไม่ได้เฮเลนไม่ให้ไป
หลีกไปเฮเลน
ไม่หลีกเฮเลนรักพี่ชงนะคะ พี่ชง
ขอบคุณมากนะสำหรับความรู้สึกที่ดีที่มีต่อพี่ สำหรับเฮเลนแต่ก่อนเนี่ย พี่อาจจะมีความรู้สึกสับสนบ้าง แต่ตอนนี้พี่แน่ใจแล้วว่า พี่ไม่เคยมีความรักแบบคู่รักให้เฮเลนเลยแม้แต่นิดเดียว ลาก่อนนะ
พี่ชองพี่ชองกับใจร้ายคุณแม่ค่ะพี่ชองแกสองคน จำไว้นะไอ้คนไม่มีศีลธรรม แกตายไปจะต้องตกนรกหมกไหม้ปีนต้นงิ้วถูกอีกาปากเหล็กจิกไม่มีวันได้ผุดได้เกิด จำไว้นะ ไว้
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับน้ำชา สวัสดี
พี่ชองพี่ชองค่ะคุณแม่ พี่ชองพี่ชอง จ้า พี่ชอง พี่ชอง อย่าร้องไห้ลูกลูกรักอย่าร้องไห้ Baby อย่าร้องไห้ แม่สัญญาจ้ะ แม่สัญญา ว่าแม่จะแก้แค้นแทนลูกให้ได้นะจ๊ะ เฮเลนรักเขาค่ะแม่ เฮเลนรักพี่ชองอ่ะรักจริงๆ ทำไมเขาไม่รักเฮเลนคะทำไมอ่ะ